ไม้ขีดไฟนั่นเอง เราจะมานี่เราก็ได้รูปแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรารายการ
วิทย์ซ่ายกก๊วนป่วนกำลังสอง
วันนี้เราไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันแต่ เรามีอะไรเอ่ยไม้ขีดไฟนั่นเอง ซึ่งเราจะพาทุกคนไปแก้เกมปริศนาไม้ขีดไฟกันค่ะแต่ เราจะไปท้ายี่กับยาดา มาเล่นเกมปริศนาไม้ขีดไฟกัน ผู้ชมทางบ้านก็สามารถแก้ไขปริศนาไปพร้อมๆกับพวกเราไปเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ และแล้วยี่กับยาดาก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะมาท้ายี่กับยาดาว่าเขาจะทำกันได้หรือเปล่า มาชมกันเลย มา
อยู่เนาะ
นี่เราก็ได้รูปแล้ว เอาออก6อันแล้วให้มันเหลือสามเหลี่ยมนะ4อัน
สี่แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ยี่หยิบออกแล้วให้ยาดาทำ
ยี่หยิบออกแล้วพี่เขา
เขาทำอะไรเนี่ย
จากเมื่อกี้ใช่ไหมของยี่ใช่ไหม ไม่เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวหลงแล้วเห็นไหม เอาเมื่อกี้คิดออกแล้วลืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ นี่ เย้
ถูกต้องนะคะ
อะไรเนี่ย
เราก็ได้แล้วรูปสามเหลี่ยม4รูปนั่นเอง
หนึ่งแต้มแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ เราจะแข่งนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะไป
อะไรอีก
เอาไม้ขีดไฟ ออก3อัน แล้วก็เว้นให้มันเหลือ3ช่อง
อะไรอ่ะง่ายนิดเดียวเองข้อนี้น่ะ
อันนี้โคตรง่ายอ่ะ ขอที่มันยากกว่านี้ได้ไหม
ได้มา ทำให้ปลามันว่ายน้ำไปในทิศทางตรงข้ามกัน โดยขยับไม้ขีดไฟ3อันเหรียญ
แสดงว่า เหรียญอยู่ที่เดิม
ใช่
แต่ว่าหัวปลาต้องเปลี่ยนทิศ
3อัน
ใช่ไหม
ถูกเหรอ
ถูก
ถูก ยี่ยังไม่ไปถึงไหนค่ะ
จะมีโอกาสได้เล่นไหมเนี่ย
ไม่ ตอนนี้ให้ยี่เล่นก่อนดีกว่า
มา
ไม่ตามกติกาเลย
ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือสี่เหลี่ยม2อัน เอาออก6อัน ไกด์ให้ก็ได้เอาออก6อัน
รู้แล้วเอาหกอันนะ
รู้แล้ว
โอ้ยมันจะได้แล้วนะแม่
อ๋อ เห็นแล้ว เหยียบออกทำไมก็ไม่รู้
อะไรยิ่งพูดยิ่งงงเนี่ย
ตอนนี้สามแล้วมันมีอีกสามอันอ่ะตอนเนี้ยก็คือมันออกได้แล้วยี่อย่าคิดเยอะ
ข้อเสียของการคิดเยอะแล้วเนี่ย
ให้เขาทำเลยไหม
ทำไหมเอาเลย
นี่ไงเอานี่นี่แล้วก็นี่ออก
ครบ6อันยัง
เย้เขาได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย
3ข้อ ย้ายไม้ขีดไฟ2อัน
เขาให้ยี่เริ่มก่อน ตอนนี้
ดูโง่อีกแล้ว
<laughs> ไม่ดูโง่ ยี่มันถูกแล้ว ไม่ ไม่ยี่เมื่อกี้น่ะมันใกล้แล้วเออ
จำได้ว่ามันเลื่อน
ถูก
ได้ไปแล้ว1คะแนนค่ะตบมือให้ยี่ด้วย
ยี่บอกยี่ตีไข่แตกแล้ว
สุดท้ายยี่ก็ได้แล้ว
เห็นไหมข้อเสียของการคิดเยอะ
ให้หมูด้านนี้นะมันหันมาด้านนี้ แต่ย้ายไม้ขีดไฟนะ2อัน
ไม่ได้ หางตก แล้วที่ยี่ทำไม่ถูกเหรอ
ถูก
เอาแล้วแม่นี่ทำไมอ่ะเอา
อะไรกันครับนี่
อะไรครับเนี่ย
เขาก็นั่งคิดเนี่ยเออเขาว่าเหรอ
ยาดาทำยังไง ที่ทำได้คะแนนเยอะขนาดนี้มีทริคอะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆที่ใช้นะคะก็จะเป็นการจินตนาการนะคะเราก็จินตนาการไปตามภาพนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ลองค่ะลองผิดลองถูกเราลองเฮ้ย ถ้าสมมุติเราจับตรงนี้ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่ต้องการไหมหรือมันจะถูกไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วยี่ล่ะคะ
สำหรับของน้อยเขาคิดว่า เทคที่เราใช้อ่ะส่วนมากจะเป็นจินตนาการการมองภาพให้ออกสมมุติว่า มันจะให้เคลื่อนย้ายใช่ไหมเราต้องคิดว่าสมมุติว่ามันเป็นภาพภาพหนึ่งอยู่ถ้าเราหยิบชิ้นนี้ออกมาภาพที่เหลือมันจะเป็นยังไงแล้วถ้าหยิบชิ้นต่อไปออกมาภาพที่เหลือมันจะเป็นยังไงเราต้องได้คิดตามอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วการจินตนาการแล้วก็การมองภาพให้ออกสำคัญมากกับเกมนี้
อืม
แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะตอนที่ยี่ทำอยู่ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราก็จินตนาการไปต่อจากยี่อย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้เอาตรงนี้ออกอีกออกอีกอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราอ่ะสามารถทำได้เยอะ
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็รู้จักการวางแผนว่าสิ่งนี้ถ้าเราหยิบไปฝั่งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป ยาดาก็ได้ไปทั้งหมด3คะแนนค่ะ และนี่ก็ได้ไปทั้งหมด2คะแนน แล้วผู้ชมทางบ้านล่ะคะทำไปได้ทั้งหมดกี่ข้อกันคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าทำไปได้ทั้งหมดกี่ข้อ อย่าลืมกันนะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ
วิซ่ายกก๊วนป่วนกำลังสอง
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย